ว่าลูกเบาเราเมื่อก่อนเมื่อท่านละเอียดยังไม่มรณะเขาไปช่วยเทโทนอาจารย์ใหญ่เอาสตางค์มาเราอาจารย์ใหญ่ให้วันละบาทสองบาท
จ้ะ
ฮะ ฮะ อยู่ชั้นที่หกด้วย
เนี่ยอาจารย์ที่หกเลย
เออ อาจารย์ละเอียดไปช่วยเทกาโตนตอนนี้
ไม่มาเลยไม่ว่าหลวงพ่อพระอาจารย์ไม่เคยไม่เคยฝันเห็นเลย
อะ อะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
มาสอดรองอยู่เลย
แต่เคยเห็นนะเคยเห็นเดินอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ นั่นไง
ที่หันมาอ้าวนึกว่าพระเข้ามาไม่มี นี่ก็นึกว่าหลวงพ่อก็ไม่ไม่เคยกลัวนะตีห้าไม่ถึงจะเข้ามาทุกวัน
<laughs>
รองอยู่
เข้ามาเอาตู้เอาอะไรให้เด็กๆไปรถกัน
อ๋อ
เข้ามาคนเดียว
อ่าที่โน้นเรา เลยเอาเอาเอาเทียนเอาตู้ไปอะไรไปตั้งไม้ตีไฟตั้ง
เนี่ย
พักเดียวไฟติดขึ้นเอง ที่หน้ารูปเหมือนเหมือนกัน
เออลูกเหมือนหลวงพ่อ
อืม
โหเนี่ยเขาต้องการอะไรเข้ามาไหว้กราบไหว้เขาสมความปรารถนากันเยอะเลย
อ๋อที่ฐานนะ
อธิษฐานจิตบางทีเนี่ยเอามาเป็นคันรถเนี่ยนะเอ็มมั่งนมมั่งอะไรไม่รู้เต็มตรงเนี้ยเต็มหมดเลย เป็นคันรถปิกอัพเลย
มานะ
ไปรอบแล้ว
ก็ไม่มีงานทำก็มาอธิษฐานก็ได้งานกัน
อันนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่พระครูภาวนานุศาสตร์ ท่านเจ้าอาวาสวัดชัยนาวัดไทรงามจังหวัดสุพรรณ สมัยหนุ่มๆนี่ก็ <coughs> สรีระ ศพของท่านพระครูภาวนาภาวนานุศาสตร์ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัด
เนี่ยภาพนี้ภาพนี้บนบนว่าภาพนี้บนบนบนรบจัดเปี้ยเลยแบบ
ใจ ไทรงาม ครับ อันนี้ภาพโบราณ
อืม
<laughs> ภาพหนุ่มๆนะ
อืม
สมัยธุดงค์นะตรงนั้น
มาคือนี่ ภาพนี้บาทบินที่วัดใจหน้า
อ๋อนี่ก็มาใจนาย
ประจำอ่าบินที่วัดใจหน้าประจำ
ครับเป็นประจำ
มีเนคขมาหลายคนไหม เนคขมาถือศีลแปดหลายคนไหม
บวชถึงทุกวัน
เอ่อนี่ก็ท่านพระอาจารย์
เออบวชถึงทุกวันก็เหมือนที่นี่อาจารย์
พระอาจารย์
บวชตอนนี้บวชไม่เยอะ
ทองเบน
วันละสามคนสี่คนห้าคน
พระอาจารย์ทองเบนปนาโท
บวชทุกวันบางทีก็จะฤดู
ท่านเจ้าวาด
ฤดูมีฤดูอันนี้ก็บวชที
รูปใหม่
สองร้อย
รูปปัจจุบัน
ตอนตอนที่วันสิบสองสิงหาเยอะ
นี่ก็พระอาจารย์
รำสองวันก็ถึงแล้ว
ละเอียด
อาจารย์ยังสุขภาพแข็งแรงเนาะ
หรือว่าพระอาจารย์พระครูสังฆกิจจานุยุต
เท่าไหร่ละอายุ
หกเจ็ด
ท่านเจ้าวาดรูปต่อจากท่านพระครู
สิบเจ็ด ไอชีเจ็ดสิบแล้ว
ภาวนานุศาสตร์
จ้ะปีนี้ขึ้นเจ็ดสิบแล้ว
หรือว่าเป็นธรรมทโร แต่ว่าปัจจุบันท่านก็
ปีเดียวก็ไม่มีปฐมวันแล้วมีปฐมวันเป็นไงบ้างไง
<coughs> ได้มรณภาพ ไป <coughs> หลายปีแล้วเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ
เวลา
เออนั่นแหละปีเดียวกัน
นี่ก็เป็น
พ่อเดินตกเจกว่า
เกียรติบัตรของพระครูภาวนาพระครูสังฆกิจจานุยุตหรือว่าพระอาจารย์ละเอียดจักรธัมโม
ไหนนะ
<coughs> นี่ก็เป็นภายในบริเวณกุฏิ <coughs> ที่อยู่อาศัยของ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อใหญ่ พระครูภาวนานุศาสตร์ตั้งแต่สมัย หลายปีที่ผ่านมา ภาพนี้ถ่ายตั้งแต่อายุ เก้าสิบเอ็ด
นี่ก็อยู่นานหลายปีแล้วเนาะ กี่ปีนะ
อันนี้ก็ ตลปัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่พระครูภาวนานุศาสตร์ทำบุญหนึ่งร้อยวัน
อันนี้มนต์ฉันจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวก็ต้มเย็นหมด
อ่าเดี๋ยวก็ต้มเอาไปโยมเดี๋ยวก็ต้มเย็นหมด เดี๋ยวก็ต้มเย็นหมด
นะ
เดี๋ยวก็ต้มเย็นหมด
นะ ได้
วันนี้ก็ได้มา นมัสการกราบเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่พระครูภาวนานุศาสตร์ หรือแป้นธรรมตโรเจ้าวาดวัดไทรงามสุพรรณบุรีในวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหนึ่ง
ปลาเยอะ
สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวันนี้ก็ขออนุโมทนา เอาข้าวต้มเอาไปโยมเดี๋ยวข้าวต้มเย็นหมดอ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวข้าวต้มเย็นหมดไป
โอ้นี่อยู่นี่ขี่ขี่